รถมาส่งของป้าอ้วนแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ ให้ส่งไปไหนนะ
นี่ค่ะ พร้อมเพย์เบอร์นี้ค่ะ
อ๋อ เราต้องกดไปที่พร้อมเพย์
ใช่ค่ะ ใช่ ท่อมาลง
ไหนพร้อมเพย์ตรงไหน ที่นี่ไม่เคยจ่ายเลยนะพร้อมพงพร้อมเพย์
นี่
ดีนะปู
<laughs> มีหมดเลย
นะคะท่อ
สอน
ป้าอ้วนทุกวันนี้น่ะ
เออ
มีหมดไม่จำเป็นต้องเบอร์ธนาคารหรอก
ไม่นี่มีแต่สแกนนะ
อ่ะ ทั้งสแกนทั้งโอนทั้งอะไรมีหมด
ดีนะเราเข้ามาทันเรานะ
ไม่เป็นไรเราทำได้ทีหลังก็ได้
ใช่
สวัสดีนะคะ อยู่กับปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ พาป้าอ้วน มา นี่ไง อันนี้แน่นอนชักโครก
นี่มันเขียวเยอะไปนะ
เยอะเยอะไป
จะกลายเป็น
มันน่าจะมีโชว์4 เดือนนะป้าอ้วน
เอาดอกเขียวๆแต่เมื่อวานนี้มาดูอยู่
ดอกเขียวๆ
อันนี้ได้ไหม
เขียว เขียวใบตองเลยอ่ะอ๋อ
อ๋อ เออ แบบนี้ก็ได้
นะ มันก็มีเขียวเขียว
นะพาป้าอ้วนมาเปลี่ยนชักโครกนะคะ ที่ซีดีธรรมนะคะ วันนั้นก็
มันหัวเขียว
ซื้อไปผิดนะคะ
อันนี้ก็น่าจะดีนะ
ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่
2,490
นะเห็นไหมถ้าชักโครกอ่ะ
ชักโครกมันจะมีอันนี้เราก็ไม่ได้ดูวันนั้นก็ได้
ใช่ ได้ก็หิ้วไปเลยเนาะ
แต่ก็ว่าอยู่ทำไมราคามันอันนี้แท้
ต้องบอกเบอร์เข้าไหมเนี่ย
ก็เดี๋ยวถือบิลไปให้พนักงานเขาแล้วก็บอกเขา
ไม่ได้ 2259A
อ๋อนี่แหละ 2259
วันนี้ก็ป้าอ้วนก็สั่งท่อนะคะ มาลง ที่บ้านนะคะ เอาไว้ปลูกผักบอกให้ YouTube ไปเก็บกินได้เลย ไปแล้วเมียช่างไปแล้วรีบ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 ไปแล้ว ซื้อแปลงใหม่บ่
แม่ป้าอ้วนแกซื้อเอาแปรงไปให้ไงแปรงมาแล้วมันไม่เสมอกัน
อ๋อนี่แบบนี้บ่
มันต้องใช้ลูกกิ้งใช่นี่แหละเอารุ่น
รุ่นไหน
ข้างประตู
รุ่นนี้บ่โอ้ไม่เห็นจะโตเลยนะ เอากี่อัน
อันเดียว อันเดียวก็พอแล้วฟองน้ำพอดีตรงไหนเนาะ
ไป ร้านซีดีธรรมมีทุกอย่าง ช่างสั่งจากอย่าง
มา ฮะ
ช่างสั่งจากอย่าง
นี่ไง
กี่อย่างแล้วนี่
บ่มีช่างดอกมีแต่ลูกช่างเนี่ยแหละสั่งนะ
บ่
เออช่างทำงานอย่างเดียว
มา
เออช่างยังปะ
ก็สั่งยังก็สั่ง
เออลูกน้องเป็นคนเช็ค <laughs> ยาแมวสอง
เออ
ปูนกาวจระเข้สองถุง
โอ้ยก็จะได้ขี่รถลงล่างๆอีกแล้ว
เออกระปูนเขียวกระสอบหนึ่ง
เนี่ยขี่รถลงตาราง
ฟองน้ำห้าลูกกิ้งอ๋อครบ ครบครบ
พาป้าอ้วนมาซื้อของนะ ไปไปไปดูไป
เสือซูเปอร์ ยาแมวสอง แล้วก็ โคก แล้วมีฟองน้ำ
ลูกกิ้งทาสี
แค่ฟองน้ำอยู่ ครบแล้ว
แค่นั้นนะครบนะ
จ้ะ ครบแล้ว
เปลี่ยน เราจะถอยรถได้นะทุกคน มาสิริธรรมนี่ถ้าเอารถเข้ามาตรงนี้นี่คือแบบ สถานที่นี่คืออย่างนี้เลยนะคะทุกคนเนี่ยถ้ามันติดรถใหญ่นี่ ก็จะโยกก็จะเลี้ยวได้โอ้ยทุกครั้ง ปูก็ลุ้นลุ้นลุ้นนะ เอออันนี้ของแท้
เช็คของก่อนไหมคะ
เช็คของเช็คของ
อันถึงเช็คต้องของกันค่ะว่ามันดีบอสภาพมันดีบอเนาะ
เปิดเบิ้งเลยค่ะเปิดเลย
เปิดไปแจกมันเงินเราพูดว่าเด็กเด็ก
แล้วปูนล่ะคะ
พูดเดี๋ยวเอา
ปูนกันเดินรถออกไปข้างหน้าบ่
ค่ะแต่เขาเบิ้งของกันนะเขาเบิ้ง
จ้าเบิ้งของก่อนเดี๋ยวเปิดมันสิแตก
เช็คของก่อน แล้วมันก็เสียเวลามาเปลี่ยนเนาะ
แมนค่ะ
ไม่เห็นใช่ไหม ความมั่นใจเท่ากัน
เช็คของ ป้าอ้วนดูโอเค
ดูนะคะดูของก่อน
ลวดลายสี
ค่ะ เพื่อเอาให้พีกันนี่เด้ นี่ค่ะ
ลายนี้โอเค
โอเคนะคะไม่แต่งนะคะดูแล้วนะคะ
ถูกต้อง
สีดูนี้ด้วยอันนี้ด้วย
มีของให้
ไม่มีลาวค่ะดูเลยค่ะดูก่อน
บินเอาให้เลยเนาะ
กินยังค่ะยังค่ะเดี๋ยวซื้อของก่อน เช็คของแล้วเดี๋ยว
แล้วก็เหลือปูนไปเดินไปเอาข้างหน้า
จะ
นี่นะคะเช็คของให้เรียบร้อย อันนี้ก็เอามาแล้วเนาะสองกระสอบบ่แม่นบ่ปูนเก่า
ค่ะ
อ๋อ
กำลังแบกมากค่ะ
อ๋อ
โอเค
โอเคเรียบร้อย
ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อย จ้า
มาถึงแล้ว อ้าว ค่อยไปซื้อให้แล้วยกเอง
ว้าวเป็นตาอันนั้นแต่ว่าลุงเสือสิบา
<laughs>
ไหวป่ะเนี่ยต้องหลายคนมั้ง
ไม่เป็นไรค่ะลุงเสือได้
สามคนนี่แหละ
ยกได้
โอ้มือก็ยกได้
แล้วมันจะได้หาก็มา
ผู้ก้านใหญ่
กูมันแข็งแรงเนาะ
ว่า
ผู้ก้านใหญ่จะตาย
จะเอาไปคุณ เอาตัวโถนั่นมันสิ
ถ้ากดไปอีหยังถ้าโทรศัพท์
เมียเจ้าได้
อันใด
เดี๋ยวแล้วคือมัน
เอาไปเป็นอีหยังโทรศัพท์เนี่ย
เลือกนะ
โอ้ยแบตเบิดมาสู มันก็บ่ได้เลย
ไหน
รุ่นใดอย่างนี้รุ่นแท้
แบตหมด
หืม
ไว้
เอาขึ้นเลยบอก
บ่ละไว้ใต้เลย
ไว้แล้วจะให้หมูมือมันยก
โอ้มันแยกชิ้นส่วนออกได้อยู่ แต่ว่ามันหนัก
นักแล้วเขายกสามคนคน
เอาเด้อ เอาสองผัวเมีย
เนาะ
เอาคอยกระจับโย่
ควบคุมอะไรทั้งทีโอ้ยจะไปเต็งศูนย์เขาบอก เออเอาไว้ลง
เอาเยอะ เฮ้ย
ปาด
ปาด
ปาดเป็นอะไร
ลุงเสือว่าปาด
ทำไมอ่ะ
ไว้ ราคา3,000เด้อ
แกเบิ่งดู
บ่แต่นี่ก็หนักตรงแห้งแล้ว
มันนักกองพวกมันหรือเปล่า
รุ่นติดกันเลยบ่ได้นี่
แบบมาตรฐานเลยล่ะ
ติดกัน
เอา
นี่ภาษาเอาไปบำรุงลุงเสือหน่อยที่เนี่ยรังนก
เอาไหม
บำรุงลุงเสือ
ปูไปแล้วใช่ไหม
เอาแล้วค่ะแล้วค่ะ
ผู้ชิมละบ่
ยัง
อ่ะ
เบ้ย
เอาภาษาเอาไปยัง
ชิมเบิง
ย่าง
ชิมก่อนชิมก่อน
มันเป็น ชิมกับลุงเสือก่อนนั่น
เออ
มันจังบ่เสียดายของ
อันนี้มัน เออใช่ เอาลุงเสือ
กินแล้วมีแห้งบ่
ว้าย
ฮะ
กินแล้วมีแรง
กินแล้วมีแรง
เออมันก็มีแล้วโอ้ไปชาร์จแบตก่อนโทรศัพท์แบตเบิดตัว
แล้ว นั่นบ่ทันข่อยแล้วเจ้า
ท่านแล้วมาสิทายเอาของลงบริ
ฮะ
พูดของแท้
ทายครับ
ว่าภาษาผู้หนาแล้วบอกผู้หนาของแท้
โอ้ยแบตลบ
ผู้หนา ของแท้ผู้หนาอยู่แต่เพิ่งเทิงพุ่น
ลุงเสือเอาออกรอบนึงเลยเด้ตอนทาสีน่ะ
อ๋อมันก็ไปเฮ็ดจับเจือเนาะ
โอ้ มันมาแวะอีกแล้ว
มันนึกว่าเนี่ยบ้านมันนะ
ใช่
ขนาดว่ามาอันนี้นะนี่
เอาออกหมดแล้วมันมาทำอีกแล้ว เดี๋ยวไว้ให้ลุงเสือกินรังนกตรงนี้
เนี่ยมาถึงแล้ว
ชิมดูอร่อย
จ้ะ โอ้เห็นสิ่งนี้แล้วอึ้งออกลูกเลยปลูกปั๊บออกเลย
ลกแต่ปุ๊ ลูกเล็กๆออกมาอีกเต็มเลย
<laughs> อ๋อ
แล้วมันขึ้นมาอีกเหรอ
มันกินได้ไหม
กินได้
จับเข้าปากเลย
ส้มอะไร
ส้ม
ส้มจี๊ดนี่บอส
จี๊ด แต่ว่ามันเปรี้ยว โอ้ดูสิลูกเล็กๆมันตรงปลายน่ะ
นี่แน่เนี่ย
เต็มเลย
ส้มจี๊ดนะคะ นี่สุดอึ้งมาก ป้าอ้วนซื้อมาต้นไม้รอบ นี่ก็ต้นหนึ่ง นี่ต้นอะไรนี่ นี่ ผักติ้วบ่ <laughs> อ๋อ รักแรกพบดอกแดงๆอยู่ในสวนนั่นน่ะ
ปูต้องซื้อไปปลูกแล้วล่ะ
จะได้รักแรกพบบ่ มันจะทันบ่ภาษา
ป้าอ้วนยังทันเลย
พูดไป เห็นบ่เจ้ามาซ่าแล้วก็เลยเฮ็ดเองแหละนะเห็นบ่ กัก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  โอเคประมาณนี้นะคะ ภารกิจเสร็จสิ้นเราก็ไปรับเด็กต่อนะคะ
ว้าเราจะไปเห็น